สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่รับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงแต่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับปัจจุบันสมาร์ทโฟนครับคุณผู้ฟังมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับจนบางคนพูดว่าโทรศัพท์มือถือกลายเป็นอวัยวะที่สามสิบสามของร่างกายที่ขาดไม่ได้แล้วล่ะครับวัยรุ่นส่วนใหญ่หรือคุณฟังหลายๆท่านก็คงจะฟังเพลงจากโทรศัพท์มือถือกันแน่นอนเลยใช่ไหมครับคุณผู้ฟังครับมีข้อมูลจากคุณหมอมาเตือนกันเกี่ยวกับเรื่องของมลภาวะทางเสียงสำหรับวันนี้ในหัวข้อมลพิษจากเสียงต่อสุขภาพกายและใจแม่จะเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านก็ฟ้าจะเปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปราย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก็ ไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม โอ้ โอ้ ใจ อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าคำนี้ไม่มีหมู่ดาว ระบายประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงพราว และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม ในคืนที่มองมนก็พร้อมจะกอดไว้แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตาไม่แห้งหายไปแม้เส้นทางไกลห่าง เพียงไหน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม
ผู้ฟังครับผลกระทบของเสียงดังอาจจะเป็นเรื่องร้ายแรงมากกว่าหูอื้อหูตึงนะครับดังที่หลายคนเคยมีประสบการณ์อาจจะเกิดหูดับไปในทันทีนะครับอาจจะทำให้แก้วหูทะลุได้ถ้าเกิดว่าเสียงดังรุนแรงกระแทกแก้วหูทันทีซึ่งเสียงดังนะครับอาจจะทำให้เกิดอาการเวียนหัวบ้านหมุนเสียการทรงตัวและก็เสียงดังอาจจะเป็นสาเหตุของเสียงรบกวนในหูที่หลายคนทุกข์ทรมานก็ได้แม่ฟังดูแล้วน่ากลัวทีเดียวนะครับเราจะมาเรียนรู้ข้อมูลจากคุณหมอพร้อมกันดีกว่านะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
ครับคุณผู้ฟังคุณหมอบอกว่าการได้ยินเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าทำให้เรามีการสื่อสารที่เข้าใจซึ่งกันและกันเด็กที่เกิดมาหูหนวกไม่ได้ยินเนี่ยนะครับก็จะทำให้เป็นใบ้เพราะว่าไม่อาจจะมีภาษาพูดและก็ไม่อาจจะมีพัฒนาการตามวัยได้เท่าที่ควรนะครับก็ต้องมีการแก้ไขโดยด่วนเพื่อให้สามารถได้ยินแล้วก็เรียนรู้ภาษาพูดมีภาษาพูดแต่คนที่เกิดมาโชคดีที่มีการได้ยินปกติหลายคนกลับไม่ทนุถนอมดูแลการได้ยินที่ธรรมชาติให้มานะครับกลับใช้หูอย่างสมบุกสมบันฟังเสียงดังเกินความจำเป็นนะครับหรือว่าโดยตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตามหลายคนกลับเป็นคนก่อเสียงดังแล้วก็ทำลายหูของตัวเองไปอย่างช้าๆโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะครับอย่างที่เกริ่นไว้ว่าการใช้โทรศัพท์มือถือตลอดเวลาการฟังเพลงจากหูฟังในสถานที่ที่มีเสียงดังมากอยู่แล้วก็จะทำให้ประสาทรับเสียงทำงานหนักนะครับแล้วก็จะต้องใช้เสียงดังมากขึ้นในทุกครั้งก็เลยเอ่อจะทำให้หูหนวกอะไรอย่างนี้แม้จะมีมาตรการการควบคุมเรื่องเสียงดังในโรงงานหรือว่าเสียงดังในสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับกระทบชุมชนอยู่เหมือนกันซึ่งการเกิดเสียงรบกวนเสียงกริ่งเสียงหวีดเสียงซ่าในหูเนี่ยนะครับหลายคนหาสาเหตุไม่ได้คุณหมอก็บอกว่าจริงๆแล้วส่วนมากเกิดจากการฟังเสียงดังมากแล้วก็นานเกินไปหรือว่ามีประสาทรับเสียงเสื่อมอยู่แล้วแล้วก็ไปกระทบเสียงที่ดังขึ้นมาซ้ำอีกก็เลยทำให้อาการมันกำเริบมากขึ้นนะครับคุณหมอบอกว่ามีผู้ป่วยที่มีเสียงดังในหูจำนวนมากเลยมาพบกับแพทย์นะครับและแพทย์ก็หาสาเหตุไม่ได้นะครับหลายคนก็ไม่ได้รับการตรวจวินิจฉัยแล้วก็ไม่ได้รับคำแนะนำอย่างถูกต้องถึงสาเหตุของการดูแลสุขภาพหูแล้วก็การได้ยินยิ่งไปกว่านั้นเสียงรบกวนในหูก็เกี่ยวกับโรคทางสมองด้วยนะครับแล้วเสียงดังในสภาพแวดล้อมล่ะมีอะไรบ้างคุณหมอก็แนะนำมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเมืองนะครับที่ทันสมัยอย่างเชียงใหม่อย่างกรุงเทพเนี่ยนะครับเสียงดังส่วนใหญ่ก็จะมาจาก สิ่งที่อยู่รอบข้างเรานะครับเช่นเสียงจากยานพาหนะรถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ นอกจากจะมีมลพิษจากเสียงดังแล้วก็ยังมีมลพิษจากฝุ่นไอเสียอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับถ้าเสียงในสิ่งแวดล้อมคุณหมอบอกว่าดังเกินแปดสิบห้าเดซิเบลคนนั้นต้องเปิดเสียงถึง เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเดซิเบลถึงจะได้ยินนะครับก็จะทำให้หูถูกซ้ำเติมและก็เกิดว่าฟังเกินหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปก็จะทำลายประสาทรับเสียงได้นะครับซึ่งเสียงในสิ่งแวดล้อมคุณหมอบอกว่าไม่ควรจะเกินเจ็ดสิบเดซิเบลซึ่งรวมถึงเสียงตามท้องถนนด้วยนะครับนอกจากนั้นเวลากลับถึงบ้านเราก็ยังสัมผัสถึงเสียงดังในบ้านตั้งแต่เสียงโทรทัศน์เสียงเครื่องเสียงอาจจะต้องสัมผัสกับ เครื่องจักรกลในการทำงานบ้านเช่นเครื่องดูดฝุ่นเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับยามค่ำคืนก็อาจจะได้ยินเสียงสุนัขข้างบ้านเห่าอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับหรือว่าข้างบ้านร้องคาราโอเกะเผื่อแผ่เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะทำให้เราได้รับการ ฟังเสียงมากขึ้นนะครับรวมถึงในช่วงของเทศกาล ต่างๆนะครับเช่นลอยกระทงฉลองปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับการจุดพลุจุดประทัดมีงานวัดมีงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้เอ่อเราได้ยินเสียงอะไรต่างๆเข้าไปมากขึ้นนะครับบ้านไหนที่เอ่อมีคาราโอเกะแบบกำลังเลี้ยงต้อนรับงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยร้องเพลงกันเสียงดังนะครับถ้าเกิดว่าบ้านเราอยู่ใกล้ก็ได้รับเสียงนั้นไปเต็มๆนะครับซึ่งจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับที่ทรงห่วงใยวัยรุ่นแล้วก็เยาวชนของชาติที่เสี่ยงต่ออาการหูตึงนะครับโดยชอบเข้าฟังดนตรีเสียงดังในสถานเริงรมย์ผับบาร์ต่างๆเนี่ยนะครับแม้จะมีการควบคุมเสียงโดยกรุงเทพมหานครแล้วแต่มาตรการการควบคุมก็ไม่ได้ทำอย่างจริงจังเพราะว่ามีคนแล้วก็มีงบประมาณแล้วก็รวมไปถึงเครื่องมือในการตรวจวัดไม่เพียงพอมีการหลบเลี่ยงของผู้ให้บริการโดยวิธีต่างๆด้วยนะครับซึ่งหลังจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยนะครับวันรุ่งขึ้นก็ได้มีหลายหน่วยงานเข้าไปวัดเสียงดังในสถานเริงรมย์เหล่านั้นพบว่ามีเสียงดังเกินมาตรฐานบางแห่งดังถึงหนึ่งร้อยสิบเดซิเบลเลยนะครับหรือว่ามากกว่านั้นในบางเวลาเสียงมาตรฐานณเวลาใดก็ตามไม่ควรจะเกินเก้าสิบเดซิเบลนะครับและถ้าเกิดว่าตรวจไม่ครอบคลุมเวลานั้นก็ไม่รู้ว่ามีเสียงดังที่เป็นอันตรายยิ่งกว่าเสียงต่อเนื่องอีกหรือเปล่านะครับก็เลยมีการเสนอให้สถานเริงรมย์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยลดลงนะครับแต่ก็เอ่อเรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณฟังอยู่ในช่วงเวลาที่มีเสียงดังต่างๆเหล่านั้นมากเกินไปเนี่ยนะครับหรือว่านานเกินไปก็อาจจะทำให้ประสาทหูของคุณฟังเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนได้อ่าคุณหมอบอกมาอย่างนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้แต่ยังมีอีกครับในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับช่วงนี้ผมมีบทเพลงมาฝากคุณฟังนะครับในช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
หนทางที่มันช่างไกล ไม่รู้เมื่อไรจะถึง ฉันเดินมานานเท่าไหร เส้นทางที่มันมืดมน มันทำให้ใจสับสน น่ากลัวจริงๆหัวใจ รู้สึกอ้างว้างเดียวดายอ่อนไหวยังไงไม่รู้ ทางเดินที่มันแสนไกล ฉันเหนื่อยแค่ไหนก็ยังอยากรู้ว่าปลายทางนั้น มันจะเจออะไร เส้นทางไม่รู้ว่ามันอีกไกลไหมแต่ฉันยังมีหวังและพร้อมจะก้าวไปและขอ เพียงวันนี้ยังคงมีลมหายใจแม้ นานสักเท่าไร ก็ไม่เป็นไรจะขอเดินต่อไป สายลมยังคงพัดอยู่ ให้รู้ยังคงมีหวัง แสงยังจะคอยส่องทาง ล้มลงก็ลุกขึ้นยืน อย่าทิ้งมันไปความฝัน เพราะมันคือลมหายใจ รู้สึก อ้างว้างเดียวดายอ่อนไหวยังไงไม่รู้ ทางเดินที่มันแสนไกล ฉันเหนื่อยแค่ไหนก็ยังอยากรู้ว่าปลายทางนั้น มันจะเจออะไร จะก้าวไปและขอ เพียงวันนี้ยังคงมีลมหายใจ แม้ นานสักเท่าไร ก็ไม่เป็นไรจะขอเดินต่อไป
กลับมาที่เรื่องราวของเรากันต่อนะครับมลภาวะของเสียงดังมีจริงและเป็นอันตรายต่อการได้ยินจริงนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับคุณหมอบอกว่าเป็นที่ยอมรับว่าการฟังเสียงดังและเกิดอารมณ์เครียดนานๆจะเป็นสาเหตุของความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจรวมไปถึงโรคเครียดด้วยนะครับอืมรวมไปถึงทำให้หูหนวกได้หูตึงได้นะครับการพูดกันก็ต้องใช้การตะโกนไม่อาจพูดจาเบาๆได้เพราะว่ามันเอ่อไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งคุณหมอบอกว่าเสียงดังที่เอ่อทำให้บ้านอยู่ไม่สุขมาฝากกันเออเสียงดังที่ทำให้เอ่อคุณผู้ฟังอยู่ไม่สุขเวลาอยู่บ้านเนี่ยนะครับก็คือเสียงดังในห้องนอนทำให้นอนไม่หลับแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอเกิดอารมณ์เครียดได้นะครับเสียงดังในห้องเรียนห้องทำงานทำให้ขาดสมาธิทำให้หงุดหงิดนะครับสมองถูกหยุดยั้งเป็นระยะระยะแล้วก็ไม่ได้ผลิตผลของงานตามที่คาดหวังไว้ดังนั้นมลภาวะของเสียงจึงเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะครับจากหูถึงสมองจากกายถึงจิตเลยนะครับอารมณ์แล้วก็สมาธิด้วยซึ่งคุณหมอก็ฝากไว้นะครับว่าเราไม่ควรจะเพิกเฉยหรือว่าละเลยนะครับควรได้รับการสนใจในทุกระดับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ป้องกันได้เราทุกคนควรจะลดแล้วก็หลีกเลี่ยงเอ่อเสียงดังเท่าที่จะทำได้ในทุกสภาวะการทุกระดับความเป็นอยู่นะครับเพราะว่าคุณภาพของหูของเราเนี่ยก็จะ ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับซึ่งคุณหมอก็ฝากทิ้งท้ายไว้บอกว่าเสียงที่ปลอดภัยในสภาวะต่างๆแล้วก็ ระยะเวลาในการสัมผัสเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างดังนี้นะครับเสียงที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับได้แก่เสียงนอกบ้านเดือดร้อนรำคาญเสียงที่ดังจนเกิน ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เดซิเบลแต่ต้องได้รับเวลาสิบหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานที่ที่เสียงดังประมาณห้าสิบห้าเดซิเบลสิบหกชั่วโมงนี่ก็ทำให้เกิดความเครียดได้นะครับเสียงในบ้านเพื่อการได้ยินที่ดีควรจะดังสามสิบห้าเดซิเบลนะครับก็ไม่ควรจะดังเกินกว่านี้นะครับเสียงในห้องนอนเพื่อไม่ให้รบกวนการหลับนอนนะครับควรจะดังไม่เกินสามสิบเดซิเบลนะเสียงในห้องเรียนนะครับก็ไม่ควรจะดังเกินสามสิบห้าเดซิเบลแต่ผมว่าในช่วงที่อาจารย์ไม่เข้ามาเนี่ย <laughs> ดังมากเลยนะครับเสียงในโรงงานหรือว่าเสียงตามท้องถนนต่างๆไม่ควรจะเกินเจ็ดสิบเดซิเบลนะครับเสียงดนตรีผ่านหูฟังถ้าเกิดว่าหูฟังเอ่อฟังเสียงดังเกินไปหูจะเริ่มเสียก็ดังเกินกว่าแปดสิบห้าเดซิเบลขณะฟังนะครับเสียงใน สถานบันเทิงเสียงในงานวัดเสียงในอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าดังเกินหนึ่งร้อยเดซิเบลขึ้นไปแล้วก็ได้รับเป็นระยะเวลานานๆสี่ชั่วโมงขึ้นไปก็จะทำให้หูของเราเนี่ยเอ่อเสื่อมได้แล้วก็เป็นโรคหูหนวกได้ด้วยรวมถึงอาจจะทำให้คุณผู้ฟังมีสภาวะที่เรียกว่าความดันโลหิตสูงแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความเครียดได้ด้วยนะครับอืมเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุจิตราประสานสุขศูนย์การได้ยินการพูดการทรงตัวและเสียงในหูโรงพยาบาลกรุงเทพมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับคุณฟังคุณผู้ฟังครับทางรายการของเรามีหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้เรารู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและก็แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับและสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายติดต่อเรามาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือที่อีเมลนะครับ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี และทางโทรศัพท์นะครับที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับสำหรับวันนี้ทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าพระองค์ผู้ทรงหนุนใจเราในความยากลำบากทั้งหมดของเราเพื่อเราจะสามารถหนุนใจคนทั้งหลายที่มีความยากลำบากอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยการหนุนใจซึ่งเราเองได้รับจากพระเจ้าเพราะความรักของพระคริสต์มากท่วมท้นเราอย่างไร การหนุนใจของพระคริสต์ก็มากท่วมท้นเราอย่างนั้น พระเจ้าไม่เคยอยู่ห่างไกลจากเราเลยนะครับคุณผู้ฟัง พระองค์ทรงอยู่ข้างๆเรา เวลาเราเจอปัญหาและคอยช่วยเหลือเราให้เราผ่านปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นอธิษฐานและฝากชีวิตของคุณฟังไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ แล้วพระองค์จะทรงนำให้คุณฟังผ่านพ้นปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณฟังไปก่อน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้นมันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรง และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้นมันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้นมันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซ ตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ฉันตรง และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้นมันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและ ฟื้นคืนพระชนเพื่อข้า คือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้า คือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชน และฟื้นคืนพระชนเพื่อข้า คือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชี วิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ในองค์พระเยซู